เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกครับเป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศก็ต้องนำเรียนนะครับว่าในส่วนของอิทธิพลของความชื้นหรือลมตะวันออกเฉียงใต้ที่จะมีกำลังแรงนั้นก็จะเป็นส่วนในแนวปะทะอีกส่วนหนึ่งครับที่อาจจะทำให้ ภาคตะวันออกเรานะครับวันนี้วันศุกร์อาจจะมีฝนตกบางพื้นที่แต่ตกไม่มากในช่วงบ่ายแล้วก็จะเป็นวันที่ 7 ส่วนในวันที่ 8ตามพยากรณ์หรือตามคาดการณ์นั้นก็ระบุครับว่าฝนตกหนักทีเดียวทั้งในส่วนของภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ฉะนั้นท่านที่จะให้น้ำท่านที่จะดูแลจัดการในเรื่องของการพ่นปัจจัยก็ให้ดูองค์ประกอบตรงนี้ด้วยนะครับ ประเด็นมีอยู่เรื่องหนึ่งที่หลายท่านสอบถามนะครับว่าถ้าฝนจะตกเนี่ยเราควรจะต้องให้น้ำดักไว้ก่อนไหม คือเรื่องนี้เนี่ยเราต้องอย่าไปจำเป็นสูตรสำเร็จนะครับผมเรียนอย่างนี้ว่าถ้าท่านให้น้ำเป็นปกติตลอดมาคือไม่ได้บังคับน้ำหรือไม่ได้อดน้ำเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปให้น้ำดักไว้ก่อนหรือล่วงหน้าก่อนที่ฝนจะตกหนัก เพราะว่าในพื้นที่ในดินของเรานั้นมีน้ำอยู่ในองค์ประกอบที่ ตามขั้นตอนมาแล้ว ส่วนในด้านของทางใบที่ฝนจะตกลงมานั้นก็เป็นส่วนหนึ่งครับถ้า ไม้ผลของเราอยู่ในระยะที่อดน้ำอยู่ในระยะแห่งความเครียดอยู่ในระยะที่ใบสลดตรงนั้น จะมีผลกระทบ จึงมีคำแนะนำว่าเราควรจะให้น้ำก่อน ผมจึงสรุปว่าถ้าท่านมีการให้น้ำเป็นปกติใบของเราเป็นปกติก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปให้น้ำดัก ในกรณีฝนที่จะตกเช่นนี้มีผลต่อ การเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตหรือไม่มีแน่นอนครับ นั่นหมายความว่าในขณะที่ฝนตกลงมานั้น ท่านอาจารย์เลื่อนศักดิ์วัฒนคุณซึ่งเคยให้ความรู้กับเราไว้เนี่ยเมื่อมีความชื้น มีฝนตกหนักมีปริมาณไนโตรเจนที่ไปกระตุ้นเขาเรียกว่า active nitrogen หมายถึงว่าพืช หรือทุเรียนเนี่ยจะดึงไนโตรเจนจากพื้นดินจากด้านล่างขึ้นมาในปริมาณที่มากเมื่อไนโตรเจนขึ้นมาในปริมาณที่มากมันก็จะทำให้ขาดแคลเซียม เมื่อขาดแคลเซียมมันก็จะเกิดอาการหลุดร่วงสลัดผลเพราะฉะนั้นในกรณีของอาการสะดุ้งน้ำในภาษาเราชาวสวนก็เหมือนกับการที่มีส่วนนะครับที่จะไปทำให้ เกิดการสลัด เพราะฉะนั้นในกรณีปัจจัยที่เราควรจะให้ ปัจจัยที่เราควรจะให้นั้นเราก็จะมีในส่วนของปุ๋ยไนโตรเจน ก็คือปุ๋ยยูเรีย ยูเรียชนิดพ่น ถามว่าทำไมก็ในเมื่อมันดึงไนโตรเจน คือต้องเข้าใจครับว่า กรณีการให้ในส่วนของยูเรียเนี่ยเป็นการให้เพื่อที่จะนำเอาในส่วนของแคลเซียม ตัวองค์ประกอบที่2คือแคลเซียมเดียว ครับจะเป็นเรารู้จักโมฟุตโมโนแคลแคล40หรือแคลเซียมเดียวต่างๆก็จะนำแคลเซียมเข้าไปสู่เนื้อเยื่อหรือไปสู่ ขั้วของทุเรียน ประกอบกับในส่วนของ ตัว พลังงาน นั่นก็คือในส่วนของตัว อะมิโนพิเศษจะเป็น ไซฟามิน BK ร่วมกับตัวอะโทนิกจะจัดอยู่ในกลุ่มของไนโตรฟีโนเรตเป็นในกลุ่มของ biostimulant ก็มีแค่เพียงเท่านี้ครับพ่นไปที่ตำแหน่งผลขั้วผล ก็จะทำให้ปฏิกิริยาทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้น แล้วก็จะเป็นผลดีในกรณีสำคัญที่เราต้องเข้าใจคือ กรณีถ้าเกิดฝนตกลงมาและเขาดึงไนโตรเจนมา จากพื้นดินขึ้นมาในปริมาณที่มาก มันก็อาจจะทำให้พืชขาดแคลเซียมเราก็เติมแคลเซียมไปแล้วแต่สิ่งหนึ่งครับที่เราต้องเข้าใจคือตัวซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรตในอดีตปัจจุบันเนี่ยชื่อว่าซุปเปอร์ดีจะไปทำหน้าที่ที่จะเปลี่ยนไนโตรเจนที่พืชกระตุกขึ้นมาหรือไนโตรเจนที่ เราให้ไปเนี่ยนะครับหรือไนโตรเจนจากน้ำฝนกลายเป็นในส่วนของพลังงานอย่างรวดเร็วภายในระยะเวลาอันสั้นที่สุด นี่คือคุณสมบัติของซุปเปอร์ดีซึ่งหลายท่านถามอีกครับว่าแล้วมันมีตัวอะไรทดแทนไหมก็ตอบว่าไม่มีครับอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งถือว่าเป็นตัวพิเศษ เราต้องเข้าใจว่าทำไมเราต้องให้ตัวซุปเปอร์ดีก็ด้วยเหตุผลตรงนี้ เท่ากับว่าปัจจัยที่เราพ่นไปตรงนี้เนี่ย 1ไปเติมแคลเซียม 2ไปลดคำสั่งในการหลุดร่วง 3เป็นพลังงานที่จะไปกระตุ้นการเจริญเติบโตและ 4เพิ่มพลังงานก็คือเปลี่ยนไนโตรเจนให้เป็นโปรตีนภายในระยะเวลาสั้นเราก็จะพ่นไปเฉพาะในตำแหน่ง ผลเท่านั้นนะครับเราอาจจะพ่นภายในทรงพุ่มพ่นใบไปด้วยก็สามารถที่จะช่วยได้ นี่คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้ในประเด็นฝนที่กำลังจะตกในวันที่ 8-9 กุมภาพันธ์นี้ สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้นะครับผมนำเรียนว่าเป็นประเด็นต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ในวันพฤหัสในเรื่องของเงาะเรามาติดตามฟังกันต่อเป็นสาระความรู้ต่อเนื่องกันได้เลยครับเมื่อวานนี้เราตกค้างกันในเรื่องของการใช้ฮอร์โมน NAA หรือ Naphthalic Acid ดังนั้น ในกรณีของฮอร์โมน NAA หรือออกซินเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจครับว่าถ้าเราไปใช้กับทุเรียนเนี่ยเขาจะไปช่วยในเรื่องของการทำหน้าที่แทนเมล็ดในระหว่างที่เมล็ดยังไม่สมบูรณ์ก็นี่ก็เหมือนกัน โดยอัตราการใช้นะครับเราก็จะใช้ที่อัตรา 30 ซีซี ต่อน้ำ 200 ลิตร ย้ำนะครับว่า 30 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร ตรงนี้ ใช้เพื่อสลัดขี้คอก ในขณะเดียวกัน ก็จะมีคำถามว่าแล้วเราใช้ตัวเดียวหรืออาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ตัวเดียวเพราะเราจะพ่นแล้วเราก็เอาไปร่วมกับปัจจัยกลุ่มที่1นะครับที่ผมได้อธิบายมาอย่างเช่นเราจะมีเทรนเนอร์ก็มีของบริษัท เทคโนครอปเรามีสาหร่ายอะมิโนมีเซเนกอนเรามีสปีดบูมีทีเคบูสเตอร์อะไรเป็นสาหร่ายอะมิโนเราก็นำมาใช้ร่วมกัน เพื่อที่จะไปเสริม การทำงานของผล ประเด็นตรงนี้ จึงเป็นส่วนที่เราจะดำเนินการเพื่อ บำรุงต่อไป เพราะฉะนั้นในขั้นตอนตรงนี้จึงเป็น2ขั้นตอนที่ต้องอธิบายว่าขั้นตอนแรกเราสลัดขี้คอกก่อน หลังจากสลัดขี้คอกแล้ว เราก็มาสำรวจถ้าเราพบว่าปริมาณผลเริ่มเบี่ยงชัดเจน เราก็จะทำการบำรุงต่อไปเลย หมายความว่า ขั้นตอนนั้นเราเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าในกรณีที่เราสลัดขี้คอกไปแล้ว นะครับในสัปดาห์ที่2คือหลังจากขั้นตอนที่1คือฉีดเซฟซีเอ ฉีดตัวบำรุงแล้ว มาขั้นตอนที่2สลัดขี้คอกเมื่อพ่นไปแล้วยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง พี่น้องเกษตรกรครับตรงนี้ เราก็จะต้องรออีกสักนิดหนึ่งรอผลของการทำงาน ว่าผลของการที่เราไปกระตุ้นหรือไปสลัดขี้คอกเนี่ยเขาได้ผลเป็นอย่างไร เราจะเจอเหตุการณ์2เหตุการณ์คือมีผลเบี่ยงขึ้นเหมือนกับที่อธิบายมาเราก็เดินในขั้นตอนต่อไปแต่ถ้า ยังไม่เห็นอะไรเปลี่ยนแปลง ตรงนี้แหละครับจะเป็นปัญหาต่อการตัดสินใจของพี่น้องเกษตรกรว่าอ้าวแล้วเราจะทำยังไงต่อ เราจะสลัดขี้คอกซ้ำ หรือเราจะพ่นบำรุง ซึ่งตรงนี้มันมีอัตราความเสี่ยงสูงมากนะครับผมต้องย้ำว่าเงาะเนี่ยพอขึ้นผ่านเข้าสัปดาห์ที่2แล้วถ้าเขาไม่เบี่ยง แสดงว่าเป็นขี้คอกถาวร ในปลายสัปดาห์ที่2นะครับ แสดงว่าเป็นขี้คอกถาวรดังนั้น เราอาจจำเป็นที่จะต้อง หยุดการลงทุนคือปล่อย หรือ เราจะทำการสลัด ขี้คอกอีกครั้งหนึ่ง ก็สามารถที่จะทดลองดูได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ต้อง ทำความเข้าใจกันเมื่อเราดำเนินการไปแล้วเพราะว่า ในกลุ่มปัจจัยต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ต้องอธิบายว่าเขาแค่เป็นตัวช่วยเป็นตัวสนับสนุนไม่ใช่เป็นตัวที่จะไปสั่งการได้แบบเบ็ดเสร็จ เพราะฉะนั้น ในลำดับนี้ถ้าเราดำเนินการสลัดขี้คอกไปแล้วเราเห็นการเบี่ยงเราก็บำรุงต่อ นะครับแต่ถ้าเรายังไม่เห็นอัตราการเบี่ยง เราก็ต้องรอ ผลของการจัดการตรงนี้ต่อไปอีกสัก1สัปดาห์แล้วก็ อาจจะตัดสินใจสลัดขี้คอกอีกครั้งหนึ่ง หรือ ถ้าเราพบว่ามีอัตราการติดผลขึ้นเบี่ยงขึ้นเล็กน้อย นั่นหมายความว่าเราก็จะเห็นว่าปริมาณการติดผลมีเท่าไหร่ เราก็จะสลัดขี้คอกอีกครั้งหนึ่งก็ได้หรือเราจะปล่อยไปเพราะว่ามันเป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มต่อการลงทุน นี่คือ ในกระบวนการขั้นตอนที่2นะครับก็คือสลัดขี้คอกแล้วก็ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผล ก็ปัจจัยก็จะมีแค่นี้ ถัดมา หลังจากนั้นเราจะเริ่มพบเห็นเงาะมีการพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วจากเงาะที่เบี่ยง ขั้นตอนนี้ปัจจัยที่สำคัญนะครับก็คือการ ไม่ให้หลุดร่วง การ สร้างเปลือกและขนให้หนา ดังนั้นในกลุ่มปัจจัยเหล่านี้จึงเป็นกลุ่มปัจจัยที่ค่อนข้างจะใช้ปริมาณไนโตรเจนสูง ท่านอาจจะเลือกปุ๋ยทางใบ นะครับสูตรไหนก็ได้ อย่างเช่น 30 12 12 นะครับหรือจะเป็นในส่วนของสูตร 25 7 7 เสมอนะครับจะเป็น 20 20 20 25 15 15 หรือ 21 21 ก็ได้ทั้งนั้นครับ ตัวที่1ก็คือกลุ่มปุ๋ยทางใบที่จะพ่นไปแล้วพ่นทั้งใบและผล เราต้องเน้นย้ำนะครับว่า กลุ่มที่ธาตุอาหารหลักที่เราต้องการคือไนโตรเจน และถ้าอย่างนี้ เราใช้ยูเรียได้ไหม เรามีงานทดสอบมีงานวิจัยตรงนี้ครับว่าถ้าท่านจะเลือกปุ๋ยสูตรเสมอ อย่างเช่นสูตร15สูตร20สูตร21เนี่ยเราก็จะใส่ยูเรียชนิดพ่น ไปอีก200กรัมหรือ2ขีด ก็จะเป็นการปรับสูตร เพื่อเพิ่มไนโตรเจนเข้าไป ให้ไนโตรเจนนั้นมากขึ้นมากว่าปกติ ส่วนที่2ธาตุอาหารที่จำเป็นคือแคลเซียม ประเด็นของแคลเซียมนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจนะครับว่าแคลเซียมมี2อย่าง อย่างที่1คือแคลเซียมเดี่ยว อย่างที่2ก็คือแคลเซียมโบรอน ดังนั้นในกรณีของการบำรุง เราให้แคลเซียมโบรอนเป็นการบำรุง แต่ถ้าในกรณีที่เราจะต้องการให้เกิดการหยุดการหลุดร่วง ป้องกันการสลัดผล ทำให้ขั้วเหนียวแข็งแรง ทำให้เปลือกแข็งแรงไม่แตก เปลือกหนาก็ต้องเป็นแคลเซียมเดียว นี่คือเงื่อนไข แต่สิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจต่อก็คือว่าแคลเซียมเหล่านี้เขาจะไม่เคลื่อนย้ายนะครับ ต้องเข้าใจว่าแคลเซียม และโบรอนพ่นตรงไหน เข้าตรงนั้น ดังนั้นการพ่นไปที่ใบก็คือเติมไปที่ใบการพ่นไปที่ผลก็คือเติมไปที่ผล แล้วก็ในระยะผลอ่อนเนี่ยมีการสร้างเปลือกสร้างขนเขาจะใช้พลังงานตรงนี้แล้วรับได้ดี จึงกลายเป็นส่วนที่จะทำให้การสร้างเปลือกหนาขึ้นขนยาวถ้าขนยาวมาจากอะไรก็คือจากฮอร์โมน GA หรือ Gibberellic Acid เพราะฉะนั้น กรณีตรงนี้พี่น้องเกษตรกรที่อาจจะเลือกเอาปัจจัยบางกลุ่มอย่างเช่นท่านพ่นปัจจัยกลุ่มสลายเข้าไปท่านก็เติมฮอร์โมน GA หรือ Gibberellic Acid เข้าไป อาจจะมีปัจจัยบางตัวอย่างเช่นตัวทรีบูมก็เป็นสาหร่ายบวกจิป ซึ่งเราก็พ่นไปที่ผลก็จะทำให้ขนยาว ก็ได้อีกแนวทางหนึ่ง อันนี้คือการสร้างเปลือกให้หนาสร้างขนให้ยาว กลุ่มพลังงานจะเป็นน้ำตาลทางด่วนจะเป็นกรดอะมิโนท่านใช้ได้ทั้งสิ้นครับเพราะเขาไม่ต้องผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงพ่นไปที่ใบใบก็ได้รับพ่นไปที่ผลผลก็ได้รับทันที เพียงทำงานในระยะสั้น อันนี้คือกลุ่มปัจจัยในระยะนี้ ผล ติดแน่นอนแล้วเข้าสู่2 สัปดาห์สุดท้ายหลังจาก ดอกบาน ผ่านไปก็คือ1 เดือน เราจะพบนะครับว่าพอถึงช่วงระยะตรงนี้เนี่ย จะมีการสลัดผลเงาะ การสลัดผลเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับกรณีที่อาหารไม่เพียงพอ คือในระยะแรกเขายังใช้พลังงานน้อย พอระยะที่2เมื่อผลโตขึ้นเมล็ดเริ่มสร้างการใช้พลังงานมากขึ้นเขาก็จะเกิดการแข่งขันกัน เราจะพบการสลัดผลดังนั้นถ้าท่านต้องการที่จะไม่ให้เขาสลัดเราก็ต้องบำรุง ตรงนี้แหละครับเป็นส่วนสำคัญก็คือปุ๋ยทางใบอาหารเสริมครบสูตรแคลเซียมโบรอน ก็จะกลายเป็นปัจจัยพื้นฐานหลักต่อไปบำรุงไปทั้งใบและผล นี่คือในส่วนของชนิดของปัจจัยในขั้นตอนซึ่งกลุ่มปุ๋ยเองเราก็เลือกปุ๋ยสูตรเสมอ หมายความว่าเรามีทั้ง ในส่วนของ พ่นใบบำรุงใบและผล ในกรณีตรงนี้เราก็จะ ดำเนินการ ให้ปัจจัยแต่ก็ต้องย้ำในส่วนตรงว่า กรณีของ ปัจจัยหรือกลุ่มธาตุอาหารที่เป็นจำเป็นนะครับทางใบเนี่ยก็จะมีประกอบปุ๋ยทางใบ ซึ่งเราต้องการไนโตรเจนสูง กรณีอาหารเสริมครบสูตรเช่นไมโครมิกเอฟพวกเทรสหรือ ยูทิไรอาหารเสริมต่างๆครบสูตรเป็นปัจจัยจำเป็น ส่วนกรณีการนำพลังงานไปช่วยผลก็เป็นหน้าที่ของแคลเซียมโบรอนเพราะฉะนั้นเราก็จะพ่นควบรวมไปทั้งหมดนะครับ นี่คือขั้นตอนของการเพิ่มขนาดน้ำหนัก ส่วนปัจจัยเสริมเติมแต่งอะไรนั้นก็อยู่ที่พี่น้องเกษตรกรจะเป็นผู้ตัดสินใจในการลงทุน ปัจจัยตัวที่สำคัญต่อมาจากนี้ไป ก็คือเรื่องของการป้องกัน เชื้อรา ปีนี้สภาวะอากาศพลิกผันเปลี่ยนแปลงมากนะครับราแป้งเงาะ นะครับเชื้อราออยเดียม เราก็จะต้องให้ความสำคัญกับการป้องกันเชื้อรา นั่นก็คือกลุ่มราแป้งที่จะทำให้ขนของเงาะสั้นลงเป็นเงาะขนเกลียงชะงักการเจริญเติบโตซึ่งเราไปสำรวจเราต้องสำรวจนะครับเมื่อสำรวจแล้วเราค่อยใช้คือเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปพ่นดักนะครับอันนี้เป็นการใช้ต้นทุนที่มากเกินไปเพียงแต่ว่าเราสำรวจแล้วเราพบเราก็ควบคุมอาจจะเป็นเบลคุดอาจจะเป็นพวกในกลุ่มของ ตัว ซาพรอนอะไรก็เป็นส่วนเฉพาะกลุ่มราแป้งเท่านั้นนะครับอันนี้ก็คือปัจจัยพื้นฐานถ้าเราจะเอาสูงขึ้นไปก็เป็นพวกอะซ็อกซิสโตบินอะไรประมาณนี้ พี่นักกรครับ นั่นคือกลุ่มปัจจัยที่ เรา ต้องการใช้เพื่อควบคุมทั้งคุณภาพทั้งในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชก็รายละเอียดประมาณนี้ในด้านของแมลงเราทราบดีอยู่แล้วนะครับว่า กลุ่มปัจจัยตัวปัญหาสำคัญก็คือในกลุ่มเพี้ยแป้ง กรณีของเพี้ยแป้งเนี่ย เราจะต้องเร่งทำการควบคุมกำจัด และต้องทำต่อเนื่องมาตั้งแต่ก่อนดอกบาน ก่อนออกดอกหลังดอกบาน ผลอ่อนเพราะฉะนั้นในระยะผลอ่อนตรงนี้ เรามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง ควบคุม โดยในส่วนของการควบคุมนั้น พี่นักกรต้องเข้าใจนะครับว่าปัจจุบันเรื่องของสารเคมีมีเงื่อนไขมากเพราะฉะนั้นการสำรวจ จึงเป็นปัจจัยหลักถ้ามีเราก็ค่อยใช้สารเคมี ถ้าไม่มีเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ กลุ่มปัจจัยพื้นฐานนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่ไม่ต้องลงทุนสูงนักอย่างเช่นอีบาเมกตินเบนโทเอตนะครับในกลุ่มของพวกตัวโปรฟิโนฟอส บวกไซเปอร์หรือจะเป็นในกลุ่มของตัว กุไทออน อันนี้ ไทยามีท็อกแซม อะเซตามีพินเป็นชื่อกลุ่มสามัญซึ่ง เรายังคงใช้ได้กับในส่วนเงาะแต่ปัญหาคือการสำรวจพบแล้วรีบทำการควบคุมอย่าให้เกิดการระบาดครับ ทั้งนี้เพื่อให้การฟังสาระต่อเนื่องนะครับ ก็เลยขอเวลานี้ให้กับผลิตภัณฑ์ที่เป็นผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราในเบื้องต้นก่อนครับ
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก เมื่อต้นทุเรียนแตกใบอ่อนแล้ว ควรบำรุงให้ใบสมบูรณ์ โดยการฉีดพ่นเทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์15 15 15 พ่น 2-3 ครั้ง จะทำให้ใบทุเรียนใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้ม ดำมัน อย่าลืมทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้มดำมัน ใช้เทรนเนอร์และ High Power 15 15 15 ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้แท้100%จากประเทศเยอรมนี ใช้กระบวนการผลิตแบบ mix acid ทำให้ปุ๋ยตอบสนองต่อทุเรียนและไม้ผลได้ดีเยี่ยม ปุ๋ยธาตุอาหารละลายง่าย ละลายดีธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมครบในเม็ดเดียว ทุเรียนและไม้ผลต่างๆ ดูดกินได้ไว ปุ๋ยตอบสนองรวดเร็ว และเป็นประโยชน์ต่อเนื่องยาวนาน ความเค็มต่ำเป็นมิตรกับระบบราก เพราะเป็นปุ๋ยซัลเฟต100%ปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน 3 สูตร 20 10 10 ฟื้นต้นทำใบใหม่ 12 11 18 สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก 15 5 20 สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำต้องปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียวคือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัด ที่นำเข้าแม่ปุ๋ยจากต่างประเทศกว่า 22 ปี พัฒนาสูตรปุ๋ยเคมีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่าน หันกลับมามองต้นทุนการผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอด ทั้งสูตรกระตุ้นใบ 30 12 12 บำรุงใบก็ 20 20 20 สะสมการออกดอกใช้สูตร 7 23 34 แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยม คุณภาพดี มีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้นะครับก็เป็นประเด็นที่อยากจะนำเรียนเป็นประเด็นคำถามและก็ขอ คำตอบขอคลายข้อสงสัยในเรื่องของการใช้ปุ๋ยเพื่อการบำรุงผลเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยการใส่ปุ๋ยบำรุงผลนั้นเป็นข้อมูลที่หลากหลายมากบางส่วนบางท่านก็แนะนำในส่วนของสูตร 15 5 20 บางส่วนก็แนะนำในกลุ่มของปุ๋ยที่เราใช้กันอยู่ในอดีตจนถึงปัจจุบันก็คือกลุ่ม 12 12 17 อาจจะมีบวก 2 หรือบวกธาตุอาหาร ในบางกรณีบางพืชเราก็อาจจะมีการใช้ปุ๋ยสูตร 13 13 21 ซึ่งผมเองก็ยังคงแนะนำอยู่ในบางพืชคือประเด็นนั้น ก่อนที่เราจะไปฟังคำตอบในเรื่องของสาระความรู้นะครับเราก็ต้องเข้าใจว่า สูตรปุ๋ยแต่ละสูตรที่เราจะใช้ในการบำรุงผลของไม้ผลแต่ละพืชเนี่ย มันจะมีองค์ประกอบของหลักการโดยทั่วไปก็คือการใส่ปุ๋ยก็คือการเติมธาตุอาหารลงไปในดินเพื่อให้ตรงกับชนิดของพืชตรงกับความต้องการของพืชหรือเหมาะสมกับชนิดของพืชนั้นๆอันนั้นคือหลักการที่1ส่วนในหลักการที่2ก็คือเป็นการใส่ปุ๋ยเพื่อเชิงตกแต่งหรือเพื่อที่จะเป็นการให้ในลักษณะของเชิงเทคนิคยกตัวอย่างเช่น กรณีของทุเรียนการใส่ปุ๋ยในบำรุงผลในระยะดอกระยะผลอ่อนทำไมเรากลับกลายมาเป็นใส่ปุ๋ยสูตรที่มีไนโตรเจนต่ำ ฟอสฟอรัสสูงโพแทสเซียมสูงเช่น8 24 24 หรือ9 25 25 ก็ด้วยเหตุผลเชิงเทคนิคครับ ในรายละเอียดเนี่ยมันต้องไปดูว่าพืชแต่ละชนิดจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าในระยะนี้ส่วนใหญ่เรากลัวหรือเราไม่ต้องการให้แตกใบอ่อนเราก็จะปรับมาใช้เป็นสูตรนี้แต่เป็นการให้เพื่อที่จะรอระยะเวลาในการพัฒนาผลที่จะให้เขาปลอดภัยและเจริญเติบโตเต็มที่เราก็จะมีการเปลี่ยนสูตรต่อไป เหลือบดูเวลาหมดครับติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ และถ้าหากว่าท่านยังมีข้อสงสัยในเรื่องราวเหล่านี้ตรงจุดไหนนะครับก็โทรศัพท์สอบถามกันได้ครับเราก็ยินดีนะครับที่เบอร์ 092 656 9529 สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ